สายลุกรอายโอ้เราอ่อนนักมาเนีนนี้มันแตกแลเพราะตอนนี้มันแตกเงี้ยวเงี้ยวออกอ่ะอันนี้่มันหมุนเลยนะแสดงว่ามันเป็นสายือูกไมมันมันชิ่อทั้งหมดนะมามาาล้วตนนี้มามิ้นน่าไม่ม่ตีก็อยู่ห้อ ไปเลยมันจะดอปเก้า <Ki> ค่ะแลมองเก้าแต่น้ำหมุนแล้วน้ำมันตีหมุนน้นในน้ำเห็น่ามันหมุนเลยคนมันหมุนเลยใช่หรอใช่บร้อยบัดน้อยบัดรน้อยบัน้อยดใหญ่คอบัต้องแล้วเ็นนแกนี่แกนเย โอ้ผุนหัวพญนนาคุณอ่ะเม่นเมอะนมันน้ำซี่นันถต่อไปถึงนวดไก่ลยน่อดึงทำไมไกลเม้นดึงแล้วสูมสุดเลยล่ลบขึ้นเลยเห็ดบรลุนขึ้นลุดลงลหาลทะลุดขึ้นได้บหนดูลบอุดโลกมันเปลยนมันเปนรมันิเป็นน้ำโลกเป็นานเนะมันก็เปน้ควนกองเป็นยามันจะมากีได้นคน ทงองดโอ้ยอย่าพาเดือบปบลงเดยเนาะบาออกมาบไดใหด้เนอไม่แตกเลาย่ะโอ้กะจายแล้วบาดนี้อ้าเอมินอ้าเอาไปยขึ้นแล้วนดึงไม่กล้เหมือนแะโอ้บอกเรข่อลูกเต่าด้ เห็นเพะเห็นเพนาะอนตมันมันเปดเป็นซอเป็นซอเด้่นะตามอกงรับมานี้วง่มานี้เอามาขมุนโดยพ่นกระสานหลุกมือไหวไหมล่ะอ๋อมาตีไปเพุ่นใดนะตีไปเรื่อยๆคุณมนสละยนพูมันไปทางกัะดอนบ่อท้องคุณง่ายไปเรื่อยๆง่ายไปเรื่อยๆหาไปแล้วมัเนี้มันเป็นคือบอกนี่นะนะฮันเด้

เคื่อกันกับไฟนี่นะเออเห็นบอกมันเป็นสายเป็นสายลหลขึ้นไหลขึ้นนะไเบิ่คืองกันคเิ่เพิ่อผู้นาวิดีโอเพิ่มนะรู้ไปทังเพิ่มเอาขึ้นมันหมุนบ้มันล่งเนรงเนรงลงมาเห็นบอีูดมานน่ะเออดหนามันมันิวิว้เลยละเป็นโลแกนขึ้นไปเลยเดี๋ยวเวลากล่องเอัดปะปตีไปลวบาทนี้หัวพัดเกิดก็ไม่เคยเห็นได้หละรเบิด อันนี้มึงเสียงมึงไร่่งอะไรค่ะเมื่อกี้มันมุนขึ้นเห็นนบบติวนิ้วติวนื้อลงอ่ะฮะีดลงยีดลงเลยเด้หันีดลงมาเลยดูดิโอ้ยปลูกพญานาคคนเดียเห็นเบื่อบ่คนเดียวมาอยู่จังหวัดหัวใจย่าเอือกูจะให้เงคนเขาบไหคนเขา ดันดีปาเป็นผ่านนไหลงลงมาบอกใ่านะบอกด่วยแล้วผมดำหนาแล้วไปเห็ดไตดเนี่ยเ้อัเบิ้งเบิ้งะักเ้อเบิ้งสะักมันลงมาทั้งเพิ่มห่ะผัวออามาพักออกเลียวมาเบิ้งไว้ไว้่เห็นเนาะเห็นอยู่ักัวเห็นัวขมือเบิ้งเนาะเป็นโซ่สามอันตอนแหลกหันมองเงาหัน เป็นโซ่สามอ่านขึ้นวันนี้ลงกระจายห,หลหยเลยไมนไโ้ไง่หย